คุณผู้ชมมาดูกันหน่อย เอ๊ะ อะไรยังไงนะ หัวข้อข่าวพาดมาอย่างนี้เลยนะ สนธิยาสวัสดีเขียนขอขมาเสรีพิศุทธ์กราบสัญญาจะไม่ทำให้ท่านระคายเคืองตลอดชีวิต คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเนี่ยทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้โพสต์หนังสือ หนังสืออะไร หนังสือที่นายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนมีหนังสือมากราบขอประทานโทษ จากกรณีที่ถูกศาลอาญาขั้นต้นพิพากษาจำคุก หก เดือน แล้วก็ปรับ ห้าหมื่น บาท โทษนะคะจำรอลงอาญา สอง ปี และศาลแพ่งเนี่ยพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายอีก สอง ล้านบาท ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรอคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ เนื่องจากคดีนี้สังคมเรียกร้องให้ผมดำเนินคดีกับคุณสนธิยา จึงขอความเห็นด้วยครับควรให้อภัยหรือไม่ควรให้อภัย ทีนี้หนังสือเนี่ยคุณเอื้อยดูสิเขาก็เขียนมานะ เขียนมาแบบนี้เลยนะ ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นหัวว่านายสนธิยาสวัสดีพร้อมกับลงรายละเอียดบ้านเลขที่เบอร์โทรบอกว่าเรื่องกราบนะขอประทานโทษและโอกาสเข้าพบเพื่อกราบขอประทานโทษและขออภัยในเหตุการณ์ที่ผ่านมาในทางการเมืองตั้งแต่ปี หกสาม ไปจนถึงปี หกหก ที่เป็นคดีความอยู่ในขณะนี้แล้วก็ถอนเรื่องร้องเรียนทั้งหมดที่มีต่อท่านในทุกหน่วยงานและจะไม่ล่วงเกินท่านต่อไปตลอดชีวิตและยินดีรับใช้ต่อท่านในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน นี่คุณผู้ชม นี่นะคะพารากราฟนี้บอกว่าข้าพเจ้ากราบขอความกรุณาเมตตาเพื่อให้โอกาสแก่ข้าพเจ้าในการกระทำที่ทำให้ท่านเสียหายและไม่ตรงกับความจริงในบางประการที่ข้าพเจ้ากราบเรียนมาข้าพเจ้าไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองท่านเป็นการส่วนตัวหรือในเรื่องประการหนึ่งประการใดและที่ข้าพเจ้ากระทำไปเป็นเรื่องของการต้องการทราบความจริงที่อาจทำให้ท่านเสียหายโอ้ยมีบอกด้วย
มีกระเช้ายังอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
ยังไม่มีใครคุ้นๆไหมก่อนช่วงที่ท่านเสรีดำรงตำแหน่งในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาก็มีคนเอากระเช้าไปให้อยู่แต่ไม่ใช่คุณสนธิยาเป็นใครนะตอนนั้น
ค่ะ อุ้ยแต่แต่พารากราฟสุดท้ายก่อนจะไปคุณเอื้อยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าจะไม่กระทำการใดๆให้ท่านระคายเคืองล่วงเกินท่านในทุกๆเรื่องต่อไปตลอดชีวิตและจะถือว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณและให้โอกาสชีวิตกระผมใหม่โอ้ถ้อยคำในหนังสือ
แล้วถ้ามาตั้งคำถามว่าควรให้อภัยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
อืมค่ะ
เออก็ไปว่ากันนะคะคือท่านเสรีพิศุทธ์เองเนี่ยท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักคนหนึ่งนะสำหรับน้องๆนักข่าวเองแล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าท่าน
เป็นที่รักของประชาชนด้วยนะ
ใช่แต่ท่านเป็นที่น่ากลัว สำหรับในในทางการเมืองไงก็คือน่าเกรงขามว่าอย่างนั้นเถอะเพราะก็มีหลายคนที่เรียกว่า
ค่ะ ใช่
โดนสอยมาแล้วสอยที่ว่านี่คือเรื่องของการจัดการนะเรื่องของการจัดการไม่ใช่มาฟงมาเฟียอะไรแบบนั้นนะคะ
เออ ใช่ใช่ ค่ะ
อ่ะก็ไปตามกันต่อในเครือมติชนเพราะว่าลงข่าวไว้แล้วแหละหนังสือฉบับนี้ใครอยากจะอ่านย้อนหลังไปอ่านกันได้ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ